สวัสดีครับผมพี่น้องที่รักสู่ผู้สู่คนสวัสดีพี่น้องฟังไลฟ์ช่างอ้อม Official ครับพอกันเมื่อนี้สวยๆของวันที่2ตุลาคม 2566 ครับหมานกันบ่เนาะครับมีผู้ใดรวยบ่ครับถูกบ่เนาะเลข ฮะ เมื่อวานทำคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้ว การใส่คอนโดดักปูเฮ็ดจังไดครับ มื้อนี้สิพาไปยามพี่น้อง สิพาไปยามว่าสิหมานบ่นะครับ นี่เก่าครับบรรยากาศท้องทุ่งนาพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือน นะครับให้ผมนำไปด้วยครับขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับนะครับพี่น้องต้นผักหวานเบ้อ ไปเบิ้งเข้าไปเบิ้ง สิพาไปเบิ้งแต่ว่าเมื่อวานนี่ ไอ้ที่ถ่ายตอนใส่นะครับ ใส่ไว้พอดี ฝนมันตกกันเลยใหญ่ครับพี่น้องใหญ่ที่โอ้โถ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  เมือน ใหญ่ที่ขึ้นมาไว้อีกบนหนึ่งครับพี่น้องพี่ คือเก่านะครับผู้ พามา ครับพอบัตรคือเก่านะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนะครับมื่อนะ มื่อนะ ครับพี่น้อง
มื้อนี้ สิพามายาม มื้อนี้ใส่ไว้แต่เมื่อวานนี้
ยามคอนโดใส่เมื่อวานนี่เนาะแต่ว่า
ใส่ โอ้ทั้งนอกกระไรทั้งนอกกระไรจักสิเขาบ่เขา
เขา
ครับทั้งนอกกระไร
มาใหญ่มาทางนี้เนาะ
ใหญ่มั้งนี่ครับ
พุ่นครับพี่น้อง
แล้วก็
ก็มองเห็นนะครับมีหอยมีปูนะครับเขาพุ่นนะ เดี๋ยวเราสีนั้น บ่ได้เอาถังมาพี่น้องยกไปเลยครับ ยกขึ้นไปเลย
ใส่แล้วเพราะว่าสถานที่มัน
อ่ะลุ้นกันพี่น้อง
ใช้พื้นที่มันแน่จังน้อย ครับ หอย
ลุ้นกันสิได้หยังได้หอยได้ปูครับ
อันนี้พื้นที่กว้างมันใส่ยากครับใส่ยากกันเป็น
แม่น
รอบดักปลาเขา น้อยๆนะครับก็ใส่ง่าย ใส่ง่ายใส่คล่องใส่ได้หลายจุดก็กันมันก็สิปริมาณถือมันก็สิหลายกว่ากันแน่จังน้อยครับ
หลายกว่า อันนี้มันว่างได้บ่อนเดียวครับพี่น้อง
หลังจากนั้นบ่ทันได้พร้อมปานใดครับ
เอ้าได้อยู่อีปู มีปูมีหอยครับพี่น้อง ได้ยังเอานะครับ
มื้อนี้ก็บ่ปานใด
พุ่น
ครับมื้อนี้ก็มีแน่
บ่ปันไหนครับพี่น้องมีอยู่ครับพี่น้องเฮ้ย
มื้อนี้ก็มีแน่บ่หลาย
ก็ถือว่านั่นอยู่
เพราะว่าน้ำมันนิ่งแล้ว น้ำนิ่งอีปูก็
น้ำมันเริ่มนิ่งครับพี่น้อง
บ่เข้าหลาย ครับมื้อนี้บ่มาเอาขึ้นไปย้าย
นั่นนะ เอาหมานอยู่บัดนี้ พอได้อยู่พี่น้องเดี๋ยวเอาพูละ ไปอยู่เถียงล่ะพี่น้อง ไปเบิ่งอยู่เถียงครับ
นี่นะ
พี่น้องเบิ่ง ครับพี่น้อง แค่นั้นได้อยู่ครับถึงหอยเชอรี่ถึงปูนะครับพี่น้อง เห็นบ่เนาะพุ่นนะ
วันนี้ก็ถือหลายกว่านี้แน่จักหน่อย
ปูไตอยู่ ครับ
เพราะว่ามันอยู่ทางไง มื้อนี้ใส่ไว้ทางน้อย
นี่ซ้ำนี่ใส่เวียดนี่
ครับนี่ทางน้อย
ครับพี่น้องนี่ละหมานอยู่หมานอยู่
ว่ามันก็เริ่มสิมันแล้วปูนานี่ครับคือ
แต่ว่ามันเข้ามามันกินนั่นนี่หมดเลย
เริ่มสิจับได้แล้วครับเริ่มสิจับ
มันออกแล้วนี่
ครับ ออก
เทออกเลยบ่นี่เฮา
ครับที่ออก
เดี๋ยวเจ้าแจกันนะค่อยนะนี่ละพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นำไปเด้อครับมายาม คอนโดพี่น้องมื้อนี้มายามคอนโดคนบ่กะบ่ปานใดครับมื้อนี้ นี่นะครับพี่น้องผลงาน ผลงานครับผลงานปูกะบ่หลายเท่าใดครับกะโอเคอยู่ครับ เอาไปดองไว้ตำบักหุ่ง
เป็นเก้าหลัง 10 หลังนี่เป็นรอบน้อย ในปริมาณ
ถ้าเป็นรอบน้อยมันเข้าดี เพราะมันเฮาดักกะตาน้ำเนาะ นี่แหละครับพี่น้อง พอได้กินครับ อาหารบ้านเฮาบ่ต้องไปซื้อยาก หอยเชอรี่กับต้มก้อย ต้มมีตำบักหุ่งครับพี่น้อง คลิปนี้ก็พามายามคอนโด ให้พี่น้องเบิ่งสิใส่ไว้เลยพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ